กางเกงผ้าฝ้ายเข็นมือมาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอกางเกงรุ่นนี้อยู่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือที่เราซับผ้ากาวหรือว่าอัดผ้ากาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังคุณสมบัติกันก่อนนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะทราบแล้วแต่ว่าขอบอกอีกนิดนึงนะคะ เริ่มจากนะคะ เราเอาผ้าฝ้ายเข็นมือเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นผ้าทอมือนะคะ เอามาตัดเป็นกางเกง ผ้าฝ้ายเข็นมือกว่าที่จะได้ผ้าฝ้ายมาเนี่ยก็คือเอาเส้นฝ้ายเนี่ยค่ะมาปั่นเอาฝ้ายเนี่ยมาปั่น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 ให้เกิดเป็นเส้น ดังนั้นมันก็จะมีความที่ไม่เรียบอยู่นี่ก็คือเป็นเสน่ห์นะคะ เอามาปั่นให้เกิดเป็นเส้นฝ้ายแล้วก็เอามาทอเป็นลายมัดหมี่สวยๆให้กับคุณคุณได้เห็นกันนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าก็จะมีความหนานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แข็งโป๊กอะไรแบบนั้น ซึ่ง ข้อเด่นของผ้าฝ้ายเข็นมือก็คือลายเขาจะเด่นชัดเจนมากๆนะคะ เป็นงานทอมือย้ำอีกทีหนึ่งเราเอามาตัดเป็นกางเกงสวยๆนะคะ ลักษณะของของกางเกงเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเอวยืดด้านหลังค่ะคุณ ด้านหน้าก็จะเป็นกางเกงแบบนี้มีกระเป๋าให้แบบนี้นะคะ นี่กระเป๋าจะอยู่ด้านนี้ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นกางเกงทรงสามส่วน หรือว่าอย่างแม่ค้าเนี่ยไม่สูงก็อาจจะเป็นสี่ส่วนห้าส่วนก็ว่ากันไปนะคะ มีกระเป๋าให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเอวยืดๆอย่างที่เห็นนะคะ นี่สามารถที่จะใส่แล้วก็ไม่อึดอัดได้ อ่าแล้วก็มีซิปให้ด้านข้างนะคะ <coughs> ส่วนด้านในนะคะ ก็จะซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งเวลาซับผ้ากาวมันก็จะดูสวยขึ้นมาอีกเลยนะคะ ความยาวของกางเกงเราอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งก็เป็นความยาวที่แบบว่าถ้าคนสูงก็เป็นสามส่วนอย่างที่บอก ถ้าคนไม่สูงอย่างแม่ค้าก็เป็นสี่ส่วนห้าส่วนก็ว่ากันไป แล้วเอวของเรามีเอวอะไรบ้างนะคะ เอวก็ต้องบอกว่ามีเอวอ่าเบอร์นะคะ เบอร์ M M ก็เท่ากับ ยี่สิบแปด สามสิบสอง L เท่ากับ สามสิบสอง สามสิบหก เอ็กซ์ แอล ก็เท่ากับ สามสิบสี่ แล้วก็ถึง สี่สิบ เลยค่ะคุณ มันยืดได้ถึง สี่สิบ เลยนะคะ ซึ่งรอบนี้ต้องบอกว่าเราได้เบอร์ เอ็กซ์ แอล มาเยอะพอสมควร เบอร์ เอ็กซ์ แอล ในรอบนี้คือเป็นสีครามเข้มๆแบบนี้นะคะ เป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล หมด อยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารระหว่างแม่ค้ากับช่างผิดนะคะ ก็เลยได้แต่ เอ็กซ์ แอล มาทั้งหมดเลยที่เป็นสีครามในลายใหม่ๆนะคะ ส่วนสีพาสเทลยังมีเบอร์ L เบอร์ M เบอร์ เอ็กซ์ แอล เหมือนเดิมนะคะ สีพาสเทลนี่ก็สวยมากๆนะคะ ผ้าสีพาสเทลเนี่ยสีเขาจะหวานละมุนมาก แล้วก็ผ้าก็จะมีความนิ่ม กว่าผ้าครามนิดหน่อยนะคะ นี่นี่ก็สวยนะคะ ต้องบอกว่าสีหรือว่าลายเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะคะ ซ้ำกันไม่เยอะ ซ้ำกันอย่างละตัวสองตัวสามตัวเต็มที่นะคะ เนื่องจากมันเป็นงานทอมือนะคะ ถ้าใครชอบสีอะไร ลายไหนก็เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะคุณคุณราคาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าใครเก็บไปทาง แปดร้อยสี่สิบ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆนะคะ ถ้าชอบก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ เดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะสำหรับเบอร์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยมีให้แบบจุกๆเลยค่ะคุณ ส่วนเบอร์ L เบอร์ M เป็นสีพาสเทลด้วยสีครามแบบนี้ด้วย เดี๋ยวยังไงดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วสอบถามแม่ค้ามาได้เลยว่ายังมีไหมหมดหรือยังอะไรแบบนี้เพราะว่าหมดเร็วมากๆค่ะคุณ โอเคไปแล้วนะคะ